สวัสดีครับแฟนเพจ JFisher Thailand และ hook it นะครับ ผม Boss JFisher ครับ วันนี้นะฮะผมก็มาอยู่ที่ย่านหนองจอกนะฮะ วันนี้เรามีร้านอุปกรณ์เปิดใหม่นะครับนะฮะโดยพี่ขวัญนะฮะ สวัสดีครับพี่ขว
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
ญ พี่ขวัญนะฮะชายร่างใหญ่ใจดีตกปลาเก่งนะฮะ พี่ขวัญครับ เปิดแล้วรวมมิตรฟิชชิ่ง
อ่าใช่
นะฮะพี่ ชื่อร้านอย่างเป็นทางการนะฮะรวมมิตรฟิชชิ่ง เป็นไงบ้างครับพี่ผลตอบรับ นี่เปิดมากี่วันแล้วผมถามก่อน
อ่าประมาณอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์อ่าอาอาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์กว่าเลย โหนี่ แสดงว่ารายการเรานี่ได้มาเปิดซิงถ่ายก่อนเลยชิงถ่ายก่อนเลยนะฮะ
อ่าใช่ครับใช่
ไปไงมาไงครับพี่ถึงถึงมาเปิดร้านอุปกรณ์
อ่าเริ่มเริ่มต้นเลยก็คือผมเป็นคนที่ชอบตกปลาชอบตกปลาแล้วก็พอไปตกปลาก็มีเพื่อน เพื่อนฝูงเยอะ
อืม
รู้จักกันเป็นกลุ่มก็เป็นตั้งเป็นกลุ่มชื่อว่ากลุ่ม Family Fishing Gang นะ
Family Fishing Gang นะฮะกลุ่มนี้นี่ผมก็คลุกคลีอยู่
ใช่ อ่าใช่ครับมีน้องบอสร่วมด้วยนะครับร่วมตกกันด้วย
<laughs> อ่าครับผม ครับแล้วที่ร้านนี่หลักๆนี่เราขายอุปกรณ์ตกปลาเอ้ยผมเห็นข้างหลังนี่มีมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยคือนี่นี่เดิมที่ร้านที่ขวัญทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วครับผม
อ่าปกติผมเปิดเป็นร้าน ทุกอย่างยี่สิบนะครับแล้วก็มีพวกพลาสติกใหญ่ๆเข้ามาร่วมด้วยเมื่อก่อน
อ๋อ แล้วก็ขยับขยายมาเป็นร้านอุปกรณ์ตกปลา
อ่าใช่
ก็เนื่องจากพี่ชอบตกปลา
อ่าชอบตกปลาด้วยชอบตกปลาด้วย
แล้ว อุปกรณ์ในร้านเนี่ย จำกัดไหมพี่ว่าเป็นกลุ่มไหนคือมีตีเหยื่อปลอมอย่างเดียวหรือว่ามีกี่แบบอะไรยังไง
อ๋อมีทุกกลุ่มครับมีทั้งตีเหยื่อปลอม มีรอกสำหรับตกหน้าดินแล้วก็มีรอกพวกบิ๊กเกมใหญ่ๆตก สวายตกบึกอะไรพวกนี้ก็มี
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมน้ำจืดก่อน
อ่าใช่ครับน้ำจืดอย่างเดียวครับที่ที่ที่ร้านที่เน้นคือน้ำจืดอย่างเดียว
อ๋อ น้ำจืดก่อน
ครับผม
แล้ว ผมถามนิดนึงผมเห็นนี่เอามาวางนี้ มันต้องมีอะไรพิเศษกับร้านนี้แน่ๆเลย
อ่าใช่ตรงนี้พิเศษครับพิเศษมากๆเลยอ่า
มันคือ
ตัวนี้คือกบกระโดดของ นัทลี่นะครับ
นัทลี่
อ่านัทลี่
นัทลี่นัทลี่นี่คือใครครับผม
นัทลี่คือน้องที่ตกปลาด้วยกันในกลุ่มนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่ ชอบทำเหยื่อขึ้นมาเองประดิษฐ์เหยื่อขึ้นมาเอง
อืม
แล้วก็เขาก็มีใจรักในด้านการ ผิวน้ำนะการตกการตกเหยื่อผิวน้ำผมว่ามันได้อารมณ์ตื่นเต้นดี
ที่ ที่ผมเห็นนี่คือ หลักๆนี่ก็คือมีกบกระโดด
อ่าโดโด
อ่ามีกบกระโดดนะฮะแล้วก็มีหยดน้ำ
หยดน้ำ
อันนี้คือมีขายเฉพาะที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับที่นี่ที่เดียวน้องเขาทำส่งที่นี่ที่เดียว
โอ้โหเพราะฉะนั้นนี่กบนัดลี่นะฮะใครอยากได้ต้องมา
อ่า กบนั้นเลยครับผ่านการ test มาแล้วครับ
ต้องมาที่รวมมิตรฟิชชิ่งนะฮะเฉพาะแฟนเพจ JFisher และhook it ที่ชมเทปนี้นะครับ
ใช่ครับ
จากปกติหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าบอกว่าดูจากรายการนี้มามาที่ร้านพี่ขวัญกบนัดลี่
เหลือร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
แค่ร้อยยี่สิบบาทใช่
อ่านะครับสำหรับแฟนๆที่ดูรายการก็อย่าลืม
อ่า พี่เขา พี่ขอฝากมือเหยื่อปลอมหน่อยนะครับอ่า
ครับ
มือเหยื่อปลอมถ้าเข้ามาที่ร้านนี้นะครับ พวกผมจะรวมกลุ่มกัน มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะกลุ่มเราก็รวมทั้งบอสด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
บอสก็อยู่ในกลุ่มที่ตกปลาด้วยกันเหมือนกัน คือเหยื่อปลอมพวกเนี้ย คือเราใช้จากประสบการณ์เพื่อนๆที่ตกปลาด้วยกันคือมันกินใช้ได้ดีก็เลยสั่งมาลงที่ร้าน
อืม
ของที่ร้านเหยื่อทุกตัวพวกนี้คือจากประสบการณ์เพื่อนๆที่ใช้ด้วยกัน
จริงๆแล้วผมจะเท้าความนิดนึงนะฮะกลุ่ม Family Fishing Gang เนี่ย
แล้วก็ อ่า อ่าใช่
ผมบอกได้เลยว่า กลุ่มนี้นี่ เน้นไปที่ปลาตระกูล
เหยื่อใหญ่
Snakehead
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาชะโดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการคิดเนี่ย การทำเหยื่อมันเนี่ยเขาคิดมาเพื่อปลาตระกูลนี้โดยเฉพาะ นะฮะยังไงก็ฝากกันไว้นะครับเห็นบอกว่าที่นี่มี tester ด้วย
มีครับ
tester คือ
หมายธรรมชาติครับนัดหมายธรรมชาติอ่า
โอ้โหพี่นัทนะฮะพี่นัทหมายธรรมชาตินะฮะ
นัดหมายธรรมชาตินะครับเป็น tester ให้นะครับ
สุดยอดนะฮะแล้วทีนี้อยากจะให้พี่ขวัญฝากบอกสถานที่ตั้งร้านหน่อยเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ย่านมีนบุรีย่านหนองจอกนะฮะอยากจะมาเยี่ยมชมซื้อสินค้าอยู่ตรงไหนครับพี่
ย่านมีนบุรีหนองจอกใช่ คือทางร้านนะครับ เส้นขนส่งพื้นที่สี่คนแถวนี้น่าจะรู้จักสำนักงานขนส่งพื้นที่สี่
อืม
ใช่ ใช่ย่านหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังนี่ก็น่าจะรู้จักนะครับรู้จักเส้นขนส่งพื้นที่สี่
อืม ก็คืออยู่ใกล้ๆขนส่งพื้นที่สี่
อ่าใช่ครับวิ่งวิ่งจากสุวินทวงศ์มานะครับวิ่งวิ่งสุวินทวงศ์มาก็จะเจอแยกสี่แยก ที่มันจะมีเขียนว่าเลี้ยวเข้าขนส่งเลี้ยวขวาเข้าขนส่งพื้นที่สี่ถ้ามาจากมีนบุรีเลี้ยวขวานะครับถ้ามาจาก
อ่าเลี้ยวเข้าขนส่ง ครับ
อ่าแปดริ้วฉะเทราก็เลี้ยวซ้ายใช่ครับ
ครับ เลี้ยวซ้าย
พอเลี้ยวเข้ามาจากแยกสุวินทวงศ์ที่จะเลี้ยวเข้าตรงนี้เขาเรียกถนนร่วมพัฒนานะครับร่วมพัฒนา
อ๋อ
แต่คนจะไม่ค่อยรู้จักร่วมพัฒนาหรอกแต่รู้จักว่าเส้นขนส่งพื้นที่สี่
อ๋อ
อ่าใช่ คือเส้นขนส่งพื้นที่สี่เนี่ยครับเลี้ยวมาจากสุวินทวงศ์ปั๊บ ประมาณ ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
อ่าประมาณห้าร้อยเมตร ก็วิ่งเข้ามาประมาณสักสี่ร้อยเมตรจะเจอสะพานเล็กๆข้ามคลองนะครับ พอข้ามคลองมาปั๊บ ก็มองซ้ายมือเลย ก็จะเห็นป้าย
ก็จะเห็นป้ายอยู่ริมถนน
อ่าร้านรวมมิตรฟิชชิ่ง
อ๋อ
ร้านรวมมิตรฟิชชิ่งจะอยู่ ซ้ายมือเลย ใช่ อยู่ซ้ายมือ
ยังไงอยากให้พี่ขวัญฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะโทรมาถามเอ้ยตัวนู้นมีไหมตัวนี้มีไหมสินค้ามีไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเห็นพี่ขวัญบอกว่าสั่งได้ด้วย
อ่า สอบถามเส้นทางได้อ่า สั่งได้ครับมีใช่มีแคตตาล็อกให้ดู
อยากได้อะไรบอกสั่งได้ อ่ายังไงพี่ขวัญฝากเบอร์ให้เพื่อนๆนิดนึงครับ
อ่า สำหรับเบอร์โทรที่ร้านนะครับ อ่า ศูนย์แปดสอง สามสี่สาม เจ็ดเก้าเจ็ดสอง
อืม
ถ้าเกิดมาเช้าหน่อย ร้านยังไม่เปิด เบอร์โทรมีติดที่ป้ายนะครับ
อ๋อ
โทรบอกได้เลย เพราะบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองเดี๋ยวรีบมาเปิดให้
ถ้าพี่ขวัญไม่อยู่ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วครับไปตกปลา
<laughs> ถ้าไม่ได้ไปไหนคือไปตกปลา
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เนี่ยไปทำงานไป ครับผม